ขาเผือกนอนตาหลับสักที เมื่อเพจดังออกมาเฉลยแล้วหลังนิกกี้ณฉัตรโพสต์เดือดลงสตอรี่ ขาเผือกขาเมาทั้งหลายอย่าพึ่งท้อ เพราะช่วงนี้มีข่าวร้อนกระแสแรงมาให้ได้ตามสืบเสาะกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องบางเรื่องยังไม่ทันพ้นไปก็มีเรื่องใหม่ออกมาให้ได้เสิร์ฟกันแบบรัวๆ แถมแต่ละประเด็นนั้นก็ยังถูกจับตาอยู่ไม่น้อย ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108 ก็ได้ออกมากระตุกต่อมเผือกขาเมาส์กันอีกครั้ง เพราะเพจดังโผล่แชร์ภาพสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว ของหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรหลังจุดชนวนให้ชาวเน็ตสงสัยกันหนักมาก เพจดังจุดชนวนทำชาวเน็ตสงสัยหลังแชร์โพสต์นิกกี้ โดยเพจดังเจ๊มอย108 ได้ออกมาโพสต์ภาพสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวของนิกกี้ชวนให้ชาวเน็ตสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้น ปรัชนี เพราะภาพนั้นเป็นภาพที่นิกกี้ได้เขียนข้อความระบุไว้ว่าเบื่อพวกมีแฟนแล้ว แล้วไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่นอาจากนั้นไม่นานโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบออกไป แต่ทางเพจดังแคปไว้ได้ทันก่อนจะนำมาโพสต์ต่อแถมยังทิ้งบอมข้อความสั้นๆว่าเดี๋ยวมาเล่า เฉลยแล้วหลังนิกกี้โพสต์เดือดลงสตอรี่และล่าสุดเพจดังเจ๊มอย108 ก็ได้ออกมาโพสต์เฉลยประเด็นดังกล่าว พร้อมระบุข้อความไว้ว่าเฉลย แค่โวยวายกระเดือดแทนเพื่อนไม่ใช่เรื่องของตัวเองโจ้บก ด้านชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิทีจะของห้านนะ อย่าไปหาว่าผู้อื่นเถาะ นิกกี้เดือดแทนก้อยหรือเปล่า ลงตอนเมาด้วยหรือเปล่า เอาเรื่องตัวเองก่อนเนาะ เรื่องตัวเองยังเอาไม่รอดส่อหล่อไปเดือดแทนเพื่อน เดือดยังไงให้โดนด่าเอง ใช่ที่หาแฟนให้บอหรือเปล่าเป็นต้น